ต่อไปนี้เป็นความรู้สึกหลังชมภาพยนตร์เรื่อง Sinners ในระบบ IMAX ที่ Paragon Cineplex รอบสื่อมวลชนวันพุธที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็เป็นหนังที่มีแนวคิดทันสมัยถึงแม้ว่าเรื่องราวจะย้อนยุคไปในสมัยที่ชาวผิวดำถูกกดขี่ข่มเหงจากชาวผิวขาว แล้วเรื่องนี้ก็นำเสนอดราม่าตรงนี้ได้เข้มข้นมากนะครับ และที่สำคัญการฉายในโรงภาพยนตร์ IMAX เนี่ยทำให้เรื่องราวที่อยู่ในหมวดสยองขวัญของเรื่องนี้ มีความที่ยิ่งใหญ่น่ากลัวหลอนขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นไปอีกหลายเท่า นักแสดงแสดงดีมากครับไมเคิลบีจอร์แดนจากเรื่องทั้งสองเรื่องเลยทั้ง Black Panther ทั้ง Creed ของผู้กำกับคนนี้เลยครับและอันคลูเกอร์พี่โอชอบมากตอนแรกก็ยังตังหงิดว่าเขาเล่นเป็นแฝดนะยังไงทำไมทำไมถึงดูไม่แตกต่างกันพอมาคิดอีกทีเอ้าปกติแล้วเราก็แยกแฝดในชีวิตจริงเพื่อนๆเราที่เป็นแฝดไม่ค่อยออกอยู่แล้วนะครับบางทีเราก็ยังเรียกสลับกันเพราะฉะนั้นนี่เราเป็นหนังที่ดูเพิ่งดูครั้งแรกกับบทแฝดของไมเคิลบีจอร์แดนเพราะฉะนั้นการแยกออกบ้างไม่ออกบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับ เรื่องนี้เพลงเพลงดีมากเพลงเพราะมากคืออีกนิดนึงเนี่ยอีตาคนเนี้ยอี ผีเนี่ย <laughs> มันเกือบจะเป็นคนนี้เป็นเจ้าของฉาก musical นะครับยอดเยี่ยมมากเลยพี่โออยากให้คือมันมี musical อยู่ฉากหนึ่งอยากจะให้เป็น musical มากกว่านี้หรือว่าอาจจะเต็มเรื่องเป็น Wicked ไปเลยก็น่าจะสนุกดีนะครับแต่ว่าถ้าเป็น musical แล้วความหลอนความสยองขวัญอาจจะลดลงก็ได้ก็คิดว่าผู้กำกับเขาก็คงตัดสินใจดีแล้วแหละนักแสดงดีมากโดยเฉพาะคนที่เล่นเป็นเด็กที่ร้องเพลงเพราะ นะครับแล้วก็ความเชื่อที่ หลายศาสนาเขาเคร่งกันว่าดนตรีคือเวทมนต์ที่สื่อถึงโลกของปีศาจและเขาไม่ได้คิดว่าดนตรีเป็นพรสวรรค์แต่ดนตรีเป็นคำสาปจากนรกเนี่ยก็นำถูกนำเสนอเป็นแนวคิดที่เด่นชัดในเรื่องนี้เพราะว่าเสียงร้องของน้องคนนี้ อย่างที่เราเห็นในตัวอย่างอันนี้ไม่ได้สปอยนะมันส่งไปถึงปีศาจทำให้ปีศาจมาบุก สถานบันเทิงแห่งนี้ ก็พี่โอก็ขอพูดแค่นี้แล้วกันเป็นหนังที่สนุกมากนะครับเดี๋ยว อีกสักวัน วันที่หนังเข้าก็คือวันที่สิบเจ็ดพี่โอก็จะมี การคุยถึงเรื่องนี้เป็นคลิปขนาดยาวสิบนาทีแนวนอนในโอกาสต่อไปครับ